คุณเคยสงสัยไหม ว่าการตามหาคนรักที่หายไปนานถึง 15 ปี อาจทำให้คุณพบความจริงที่ช็อกที่สุดในชีวิต หญิงสาวเก็บขยะเลี้ยงลูกมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งเส้นทางชีวิตพาเธอไปพบสามีที่เธอรัก แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เขาทิ้งเธอจริงหรือ เพราะเงิน หรือมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ คุณจะได้เห็นทุกความลับ ทุกน้ำตา ทุกความเจ็บปวด และคุณจะสงสัยไปกับเธอจนถึงวินาทีสุดท้าย คุณกล้าพอที่จะรับรู้ความจริงทั้งหมดหรือไม่ หญิงสาวก้มหน้าลงเก็บขวดพลาสติกที่กองอยู่ข้างถังขยะเก่า มือของเธอสั่นเพราะหนาวแต่หัวใจยังอุ่นเพราะได้ยินเสียงหัวเราะของลูกชายตัวเล็ก เสียงลมพัดลอดผ่านซอยแคบมีกลิ่นเน่าของเศษอาหารคลุ้งไปทั่ว เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่หม่นหมองราวกับมันกำลังหัวเราะเยาะโชคชะตาของเธอ 15 ปีเต็มที่เธอใช้ชีวิตแบบนี้ค้นหาสามีที่จากไปโดยไร้ร่องรอย เธอถามคนแล้วคนเล่าแต่ไม่มีใครให้คำตอบได้ คืนหนึ่งฝนตกหนักน้ำไหลเชี่ยวผ่านท่อระบายน้ำเสียงฟ้าร้องทำให้เด็กชายสะดุ้ง แม่ดึงลูกเข้ามากอดแน่นสัญญาในใจว่าจะปกป้องเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในความมืดเธอนึกถึงภาพสามีตอนหนุ่มใบหน้ายิ้มแย้มที่ครั้งหนึ่งเคยบอกว่าจะรักตลอดชีวิต แต่เหตุใดเขากลับหายไปอย่างไร้คำลา เช้าวันต่อมาหญิงสาวได้ยินเสียงซุบซิบจากชาวบ้าน มีคนเห็นชายที่หน้าตาคล้ายสามีเธอนั่งอยู่ในร้านอาหารหรูย่านกลางเมือง หัวใจของเธอเต้นแรงความหวังแล่นผ่านเหมือนแสงไฟสว่างในความมืด เธอพาลูกนั่งรถโดยสารเก่าๆมุ่งหน้าไปยังที่ที่คนพูดถึง เสียงเครื่องยนต์ดังระรัวกลิ่นเบาะหนังผสมกับกลิ่นฝุ่นควัน มือของเธอกำกระเป๋าผ้าแน่นภายในมีเพียงเหรียญไม่กี่บาทและเสื้อผ้าของลูก เมื่อถึงร้านเธอยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึง ดวงตาเธอเบิกกว้างทันทีที่เห็นชายคนหนึ่งนั่งหัวโต๊ะ เขาคือสามีที่เธอตามหามานาน แต่ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เขาสวมสูทราคาแพงหัวเราะเคียงข้างหญิงสาวอีกคนที่แต่งตัวหรูหรา เสียงช้อนส้อมกระทบจานดังแผ่วแต่กลับก้องกังวานในหูของเธอ ลูกชายเธอจ้องมองชายคนนั้นดวงตาใสไร้เดียงสาเปล่งประกายด้วยความดีใจ แม่จับมือลูกแน่นร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกน้ำแข็งทิ่มแทง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงหลุดจากปากชายที่เคยเป็นสามี เขาบอกกับคนรอบตัวว่า เขาเลือกทิ้งทุกอย่างในอดีตเพื่อเงินและชีวิตที่ดีกว่า ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยน้ำตาแต่เสียงหัวเราะหรูหราของเขายังคงดังก้องไม่หยุด ยูเซ่ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่หน้าประตูร้าน ฝีเท้าของผู้คนที่เดินผ่านกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว แสงไฟจากโคมระย้าในร้านสาดส่องใบหน้าสามีเก่าอย่างชัดเจน เขาไม่ใช่ชายหนุ่มผู้อ่อนโยนที่เธอจำได้อีกต่อไป ในแววตาของเขามีเพียงความเย่อหยิ่งและความพอใจในสิ่งที่ครอบครอง เสียงหัวเราะของเขาสลับกับเสียงแก้วไวน์กระทบกัน กลิ่นหอมของอาหารเลิศรสโชยออกมาแต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้ หัวใจของเธอสั่นระรัวเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ลูกชายดึงชายเสื้อแม่เบาๆพร้อมถามด้วยเสียงไร้เดียงสา แม่นั่นพ่อใช่ไหม คำถามสั้นๆแต่เหมือนคมมีดกรีดลึกลงในวิญญาณ เธอพยายามกลืนก้อนแข็งที่ติดคอแต่ไม่อาจเอ่ยคำตอบได้ สายตาของเด็กน้อยเต็มไปด้วยความหวังราวกับโลกทั้งใบจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึมเพื่อกดกลั้นเสียงสะอื้น เธอรู้ว่าหากเดินเข้าไปตอนนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความทรงจำเก่าๆไหลบ่าเข้ามาภาพตอนเขาอุ้มลูกแรกเกิดภาพที่เขาสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่คำพูดเมื่อครู่ยังคงดังก้องเขาทิ้งเธอเพราะเงิน เธอหันไปมองลูกดวงตาเล็กๆที่ยังเปล่งประกายด้วยความศรัทธา ร่างกายของเธอสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดและโกรธเคืองปะปนกัน แต่ภายในก็ยังมีเสียงกระซิบที่อยากตะโกนเรียกชื่อเขาออกมา เสียงดนตรีแจ๊สในร้านดังขึ้นช้าๆเหมือนย้ำเตือนว่าเธอไม่ใช่คนในโลกของเขาอีกต่อไป หญิงสาวก้าวถอยหลังทีละก้าวเท้าของเธอหนักราวกับแบกภูเขา น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว แต่ลูกชายยังคงจับมือเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อย สายตาของเด็กเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังถล่มลงตรงหน้าแต่ต้องพยายามยืนหยัดไม่ให้ล้ม เธอหันหลังให้กับภาพที่เจ็บปวดนั้น เสียงหัวเราะหรูหรายังคงไล่ตามมาเหมือนเงาที่ไม่อาจหลีกหนี หัวใจของเธอแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆแต่ในดวงตายังมีประกายแข็งกร้าวบางอย่าง เธอรู้แล้วว่าสามีคนนี้ไม่ใช่คนที่เธอจะฝากชีวิตและความฝันไว้อีกต่อไป แต่ลูกชายยังคงต้องการคำตอบ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามกลบเสียงสะอื้นที่ค้างๆในอก แล้วก้าวเดินออกจากซอยที่สว่างไสวสู่ความมืดมิดของถนนเปียกฝน ในใจของเธอมีเพียงความสับสนและเงาของความจริงที่โหดร้ายกำลังตามหลอกหลอน ฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้งละอองน้ำเย็นกระทบผิวจนสถานแต่เธอกลับรู้สึกชาไร้ความรู้สึก ไฟถนนกระพริบสลัวสลัวเงาสะท้อนของเธอและลูกชายทอดยาวไปตามพื้นเปียกชื้น เสียงรองเท้าของผู้คนรีบวิ่งหลบฝนแต่เธอกับลูกยังเดินอย่างเชื่องช้า หัวใจของหญิงสาวเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง เสียงลูกชายยังดังขึ้นเบาๆข้างหู แม่พ่อไม่เห็นเราเหรอ เธอหยุดชะงักร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึง ดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความงุนงงและเศร้าใจ หญิงสาวกัดฟันแน่นพยายามหาคำตอบที่จะไม่ทำร้ายหัวใจเล็กๆ แต่ถ้อยคำทุกประโยคที่นึกออกกลับขมขื่นราวกับยาพิษ เธอจูงมือลูกเดินต่อไปเสียงรถผ่านไปมาเป็นเพียงฉากหลังอันเลือนลาง กลิ่นควันดำผสมกับกลิ่นดินเปียกฝนอบอวล เธอเงยหน้ามองตึกสูงที่มีแสงไฟระยิบระยับ มันช่างแตกต่างจากกระท่อมเก่าๆที่เธออาศัย ความเหลื่อมล้ำตรงหน้าเหมือนกำแพงเหล็กที่กั้นเธอกับเขาออกจากกัน ภาพสามีในสูทหรูยังติดตาเหมือนภาพฝันร้ายที่ไม่ยอมจาง เสียงหัวเราะของเขาก้องสะท้อนในหัวไม่หยุด หญิงสาวยกมือขึ้นกุมขมับความเจ็บปวดแล่นผ่านทุกเส้นประสาท ลูกชายมองแม่ด้วยแววตาตื่นกลัว เขายกมือเล็กๆลูบแขนแม่เหมือนพยายามปลอบโยนทั้งที่ตัวเองยังสับสน หญิงสาวทรุดลงนั่งข้างฟุตบาทน้ำตาหยดลงผสมกับน้ำฝน เธอกอดลูกแน่นจนได้ยินเสียงหัวใจเล็กๆเต้นอยู่ในอก มันเป็นเสียงเดียวที่ยังยืนยันว่าเธอยังมีเหตุผลให้ลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ลึกๆในใจความเจ็บช้ำกลับบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก ภาพอดีตทั้งดีและร้ายถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เสียงเขาที่เคยบอกว่าจะรักกันตลอดชีวิตทับซ้อนกับเสียงสารภาพว่าเลือกเงินแทนเธอ ราวกับโลกทั้งใบกำลังฉีกออกเป็นสองส่วนตรงหน้าเธอ หญิงสาวกำมือแน่นความหนาวเย็นกลายเป็นไฟที่ลุกโชนในอก เธอรู้สึกทั้งสิ้นหวังทั้งโกรธและทั้งเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันแววตาเธอเริ่มเปลี่ยนไป มันมีประกายของการต่อต้านที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหมือนเปลวไฟเล็กๆกำลังเริ่มเผาผลาญเงามืดในหัวใจ หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่ข้างฟุตบาทนานนับนาที เสียงฝนที่กระทบหลังคาสังกะสีใกล้ๆดังระรัวเป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่เต้นแรง ลูกชายซบหน้าลงกับไหล่แม่กลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นฝนเปียกชื้นอบอวลอยู่รอบตัว เธอหลับตาสูดหายใจลึกเข้าไปรู้สึกถึงรสขมปร่าของความจริงที่ติดอยู่บนปลายลิ้น ความทรงจำเก่าๆยังไล่ต้อนไม่ยอมปล่อย คืนที่เขาเคยห่มผ้าให้เธอในวันที่หนาวที่สุด คำพูดอ่อนโยนที่เคยปลอบโยนเธอยามร้องไห้ ทุกอย่างกลับถูกบดขยี้ด้วยประโยคเดียวว่าเขาเลือกเงินแทนครอบครัว ความโกรธถาถามเข้ามาเหมือนคลื่นซัดฝั่ง มือของเธอกำจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือเลือดซึม ดวงตาแดงก่ำมองผ่านม่านน้ำตาแต่สายตาไม่ได้สั่นไหวอีกต่อไป เธอหันไปมองลูกชายที่หลับคาอกอย่างอ่อนล้า เสียงหายใจเบาๆของเขาทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่อาจปล่อยให้ความจริงที่โหดร้ายนี้ทำลายลูกได้ หญิงสาวยืนขึ้นช้าๆขาทั้งสองสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงที่ไม่รู้มาจากไหน ไฟถนนยังส่องเงาเธอทอดยาวบนพื้นน้ำขัง เธอก้าวเดินอย่างช้าๆแต่มั่นคง เสียงหัวเราะจากร้านหรูยังดังลอดออกมาแต่เธอไม่หันกลับไปอีก หัวใจเธอเหมือนถูกดึงออกจากบ่วงโซ่ที่พันธนาการมาเกินครึ่งชีวิต ฝนยังตกหนักน้ำซึมเข้ากระเป๋าผ้าที่มีเพียงเสื้อผ้าเก่าๆและเศษเหรียญไม่กี่บาท แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกแล้ว ในความมืดมิดเธอเริ่มมองเห็นประกายไฟเล็กๆในใจตัวเอง ไม่ใช่ความหวังว่าจะได้สามีกลับคืน แต่เป็นไฟแห่งการต่อสู้ที่จะสร้างชีวิตใหม่ให้ลูก เสียงลมพัดแรงจนเสื้อผ้าเปียกชุ่มแนบกับร่างกาย เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกชำระล้าง ความอับอายที่ต้องเก็บขยะ ความเจ็บช้ำที่ถูกทอดทิ้ง ความหวังลมๆแล้งๆที่รอคอยมานาน ทุกอย่างกำลังถูกพัดพาออกไปกับสายฝน แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังสะท้อนอยู่ในหัว เสียงของเขาที่หัวเราะเยาะและสารภาพว่าเลือกเงินแทนเธอ เสียงนั้นไม่จางหายแต่กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เธอกัดฟันแน่น แววตาของเธอทอประกายแข็งกร้าว ไม่ใช่เพียงความเศร้าอีกต่อไปแต่เป็นความตั้งใจที่จะลุกขึ้นยืน เธอรู้แล้วว่าการถูกทิ้งเพราะเงินคือความจริงที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงที่จะผลักดันให้เธอแข็งแรงกว่าเดิม ฝนยังคงตกกระหน่ำไม่หยุด สายน้ำไหลเป็นทางเล็กๆริมถนนสะท้อนแสงไฟวูบวาบราวกับเปลวเพลิงที่ไหวๆ หญิงสาวจูงมือลูกเดินฝ่าความมืด รองเท้าเก่าขาดเสียงดังเฉอะแฉะทุกครั้งที่ก้าวลงบนแอ่งน้ำ หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่นแต่แววตากลับเด็ดเดี่ยว ความหนาวเย็นกัดกินผิวกายแต่เธอกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน เธอหยุดยืนใต้สะพานลอยเก่าๆที่มีกลิ่นสนิมคลุ้ง เสียงรถบีบแตรและวิ่งผ่านไปมาเหมือนโลกไม่เคยหยุดรอใคร ลูกชายเงยหน้ามองแม่ด้วยสายตาสับสน แม่พ่อไม่อยากเจอเราเลยเหรอ คำถามนั้นแทงทะลุใจหญิงสาวจนแทบหายใจไม่ออก ริมฝีปากสั่นแต่เธอบังคับให้ร่างกายสงบ เธอยื่นมือเช็ดน้ำตาออกจากแก้มลูกแล้วตอบด้วยเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น ลูกยังมีแม่ และแม่จะไม่มีวันทิ้งลูกไป ดวงตาเด็กน้อยพราวแสงคล้ายจะเข้าใจแม้หัวใจเล็กๆจะยังเจ็บ หญิงสาวกอดลูกไว้แน่นอีกครั้ง ไออุ่นเล็กๆนั้นเป็นสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงเธอให้ยืนหยัด เธอหันไปมองถนนที่ทอดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุด แสงไฟเบลอเพราะม่านน้ำตาแต่เธอเลือกจะก้าวเดินต่อ เสียงรองเท้าเฉอะแฉะยังคงดังแต่ครั้งนี้ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหมาย ความเจ็บปวดเมื่อครู่ไม่หายไปมันยังคงคมชัดอยู่ในอก แต่ความเจ็บนั้นกลับกลายเป็นแรงผลักให้เธอคิดว่า หากเขาทิ้งเธอเพราะเงินเธอจะสร้างอนาคตที่มั่นคงโดยไม่ต้องมีเขา เธอจะไม่ยอมให้ลูกต้องโตมาพร้อมความอับอาย ฝนตกหนักลงอีกครั้งจนมองไม่เห็นปลายถนน สายน้ำเย็นชืดไหลผ่านแขนขาแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนได้ชำระล้างอดีต เธอกำมือแน่นอีกครั้งเหมือนสาบานกับตัวเองว่า ความจริงอันโหดร้ายในค่ำคืนนี้จะไม่ทำลายเธอ มันจะเป็นเพียงเชื้อไฟที่จะผลักเธอให้ลุกขึ้นสู้ เพื่อวันหนึ่งลูกชายจะได้เงยหน้ามองโลกอย่างภาคภูมิใจ ไม่ใช่ด้วยน้ำตาของความผิดหวังแต่ด้วยรอยยิ้มของความสำเร็จ เสียงหัวเราะของเขาที่ดังอยู่ในหัวเริ่มแผ่วเบาลง ถูกกลบด้วยเสียงหัวใจแม่ที่เต้นแรงยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้อง ราวกับโลกกำลังบอกเธอว่าคืนนี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ฝนยังซัดกระหน่ำไม่หยุดราวกับทดสอบหัวใจของเธอ ละอองน้ำเย็นเฉียบไหลรินผ่านเส้นผมที่เปียกแนบแก้ม เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเหนือศีรษะเหมือนจะประกาศถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หญิงสาวก้าวเดินต่อไปด้วยเท้าที่สั่นสะท้านแต่หัวใจกลับแข็งแกร่งขึ้นทุกวินาที เธอเดินผ่านแผงลอยที่ปิดเงียบมีเพียงผ้าใบเก่าๆโบกสะบัดไปตามแรงลม กลิ่นขยะเปียกชื้นตลับอวนแต่เธอกลับไม่สนใจอีกต่อไป สิ่งเดียวที่เธอรับรู้คือมือเล็กๆของลูกชายที่ยังกุมมือเธอไว้แน่น เด็กน้อยเงยหน้ามองแม่ด้วยแววตาเปื้อนฝนและความหวัง แม่เราจะไปที่ไหนกันเสียงเล็กถามแผ่วเบา หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยช้าๆด้วยน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง เราจะหาที่ใหม่ที่ลูกไม่ต้องคอยใครอีกแล้ว เด็กน้อยไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็พยักหน้าอย่างว่าง่าย เขาซบลงกับแขนแม่เหนื่อยล้าจากการเดินทางและน้ำฝนที่โหมซัด หญิงสาวกอดลูกไว้แน่นอีกครั้งราวกับย้ำคำสัญญาที่เธอให้ไว้กับตัวเอง เธอจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องเผชิญความเจ็บปวดเหมือนเธอ สายตาของเธอจับจ้องไปข้างหน้าแม้ถนนมืดและยาวไกล แสงไฟจากตึกสูงระยิบระยับอยู่ไกลลิบตาราวกับเป็นเส้นทางที่ท้าทายให้เธอต้องก้าวไปถึง หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงประโยคของเขา เขาทิ้งเราเพราะเงิน มันคือแผลสดที่เจ็บลึกแต่ขณะเดียวกันก็เป็นประกายไฟที่ปลุกให้เธอลุกขึ้น ความโกรธความอับอายและความสิ้นหวังค่อยๆหลอมรวมกลายเป็นแรงฮึด เสียงรองเท้าที่ฉื่อแฉะจากน้ำขังตอนนี้ฟังดูเหมือนจังหวะก้าวเดินของคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ เธอเดินผ่านตึกเก่าที่มีป้ายไฟกระพริบไม่สม่ำเสมอ เงาของเธอและลูกสะท้อนบนกระจกแตกมันคือเงาของคนที่ถูกโลกทำร้าย แต่ก็เป็นเงาของคนที่ยังยืนหยัดได้ หญิงสาวเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม แม้ไม่มีดาวสักดวงแต่ในดวงตาของเธอกลับมีแสงสว่างเล็กๆกำลังลุกโชน เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่คืนนี้ในความมืดและเสียงฝน เธอสาบานกับหัวใจตัวเองว่าจะไม่มีวันหันกลับไปหาผู้ชายคนนั้นอีก และวันหนึ่งเธอจะสร้างโลกที่ลูกชายจะไม่ต้องถามคำถามเจ็บปวดอีกต่อไป โลกที่เขาจะรู้ว่าพ่อแท้จริงไม่ใช่คนที่ทอดทิ้งแต่คือแม่ที่ยืนหยัดสู้เพื่อลูกเสมอ หญิงสาวยังคงก้าวเดินไปบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำฝน แสงไฟจากเสาไฟถนนสะท้อนกับแอ่งน้ำเป็นประกายระยิบระยับเหมือนเศษกระจกแตก เสียงฝนกระทบหลังคารถที่จอดข้างทางดังเปรียงปร้างเป็นระยะทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด เธอเหนื่อยล้าแทบหมดแรงแต่หัวใจกลับเร่งเต้นไม่หยุดราวกับถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธและความรัก สายตาของเธอไม่ละไปจากทางข้างหน้าแม้จะมืดมนสักเพียงใด ในความเงียบของค่ำคืนเธอได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของลูกชายที่ซบอยู่บนแขน ความอบอุ่นเล็กน้อยนี้เป็นสิ่งเดียวที่ยังยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอ หญิงสาวเดินผ่านตรอกแคบที่มีกลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียน ถุงขยะกองสูงเหมือนภูเขาเล็กๆน้ำสกปรกไหลลงมาตามทางเดิน เธอเคยอายที่ต้องเดินท่ามกลางกลิ่นเหล่านี้ แต่คืนนี้ความอับอายได้ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุกก้าวที่เดินผ่านซากสกปรกเหมือนเป็นการก้าวข้ามเงาของอดีต หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจ ถ้าเขาเลือกเงินมากกว่าครอบครัว ฉันจะสร้างเงินด้วยสองมือของฉันเอง ความคิดนี้ทำให้แววตาที่เต็มไปด้วยน้ำตากลายเป็นแววตาแข็งกร้าว เธอมองเห็นภาพตัวเองในอนาคตแม้ยังเลือนลางแต่เต็มไปด้วยไฟแห่งความหวัง ภาพที่เธอไม่ต้องยืนเก็บขยะอีกต่อไป ภาพที่ลูกชายได้สวมเสื้อผ้าสะอาดไปโรงเรียนด้วยรอยยิ้ม เธอกำมือแน่นความหนาวเย็นถูกแทนที่ด้วยความร้อนวูบวาบในอก เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งสะท้อนก้องไปทั่วฟ้าเหมือนการประกาศคำสาบานของเธอ หญิงสาวหยุดก้าวยืนท่ามกลางสายฝน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้มน้ำฝนไหลผ่านใบหน้าปนกับน้ำตา แล้วเธอก็หลุดเสียงหัวเราะออกมาอย่างแผ่วเบา หัวเราะทั้งที่หัวใจยังเต็มไปด้วยบาดแผล เพราะเธอรู้แล้วว่าความเจ็บปวดในคืนนี้จะไม่ใช่จุดจบ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และแม้โลกทั้งใบจะทอดทิ้งเธอ เธอก็จะไม่ทอดทิ้งลูกชายของเธอเป็นอันขาด ยูเซ่ หญิงสาวจับมือเด็กชายแน่นขึ้นขณะที่ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองชุ่มเย็นบนผิวกาย แสงไฟจากร้านค้าและบ้านเรือนสะท้อนบนถนนเปียกทำให้ทุกก้าวที่เดินดูเหมือนมีทางนำไปสู่อนาคต ลูกชายมองแม่ด้วยสายตาสงสัยแต่มีความเชื่อมั่นซ่อนอยู่เบื้องหลัง แม่เราจะไปอยู่ที่ไหน เขาถามเสียงเบา หญิงสาวยิ้มให้ลูกแม้ริมฝีปากยังสั่นเพราะความเหนื่อยและความเจ็บปวด เราจะหาที่อยู่ใหม่ ที่มีความสุขจริงๆ ลูกจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรอีก เด็กน้อยพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจแต่เต็มใจจะเชื่อแม่ สองแม่ลูกเดินผ่านซอยแคบๆที่เต็มไปด้วยซากขยะและตึกร้าง กลิ่นเน่าและความชื้นยังคลุ้งอยู่แต่หัวใจหญิงสาวไม่หวั่นไหวอีกต่อไป ทุกก้าวคือการก้าวข้ามอดีต ทุกลมหายใจคือคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายลูกอีก เสียงน้ำไหลจากท่อระบายน้ำเหมือนเสียงชีวิตที่ไหลต่อไปไม่หยุด เธอเงยหน้ามองฟ้าแม้ยังมืดครึ้มแต่ความมืดกลับไม่ทำให้เธอกลัว เพราะคืนนี้เธอได้เห็นความจริงทั้งหมด และความจริงนั้นเจ็บปวดที่สุดแต่ก็เป็นพลังให้เธอลุกขึ้นสู้ เธอหยุดยืนหน้าตึกร้างหนึ่งมองเข้าไปในหน้าต่างแตกที่สะท้อนภาพตัวเอง ภาพสะท้อนนั้นไม่ใช่หญิงที่อับอายและเศร้าสร้อยอีกต่อไป แต่เป็นหญิงที่มุ่งมั่นแข็งแกร่งและพร้อมเผชิญโลกใหม่ เสียงหัวใจของเธอกระทบกับความมืดราวกับกลองใหญ่ เธอรู้ว่ามีเพียงเธอและลูกเท่านั้นที่ต้องพึ่งพา และจะไม่มีใครมาแบ่งความรักหรือความฝันของเธออีก เด็กชายจับมือแม่แน่นขึ้นราวกับรับรู้พลังที่กำลังไหลผ่านร่างของเธอ หญิงสาวสูดลมหายใจลึกแล้วก้าวเดินเข้าไปในตึกร้าง ฝนที่ตกกระทบหลังคาเหมือนปรบมือให้กับความกล้าหาญของเธอ หัวใจของแม่เต็มไปด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่น ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเด็กน้อยที่ยังเชื่อมั่นในโลก เธอรู้แล้วว่าอดีตอันเจ็บปวดจะเป็นเพียงบทเรียน และโลกใหม่ที่เธอสร้างด้วยสองมือจะไม่มีที่ว่างให้ใครทำร้ายเธอหรือเขาอีก หญิงสาวพาลูกชายเข้าไปในตึกร้างชั้นล่าง ผนังมีรอยแตกร้าวและเปื้อนคราบน้ำฝน กลิ่นอับของความชื้นลอยขึ้นมาจับจมูก แต่สำหรับเธอทุกสิ่งกลับไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะคืนนี้เธอเห็นเส้นทางใหม่ของชีวิต เธอจัดมุมเล็กๆ ให้ลูกชายได้นอนข้างๆผนังที่รอดน้ำฝน หยิบผ้าห่มเก่าที่คลุมตัวลูกไว้แน่น แม้ผ้าห่มบางจนเปียกชื้นแต่ก็เป็นความอบอุ่นเพียงหนึ่งเดียว เด็กชายซบหน้าลงกับอกแม่น้ำตาเล็กๆยังไหลเบาๆ หญิงสาวลูบหัวเขาเบาๆความเหนื่อยล้าเริ่มทับถมร่างกาย แต่ใจของเธอกลับตื่นตัวเหมือนไฟที่กำลังลุกโชน เธอรู้ว่าคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ไม่มีใครช่วยเธอได้นอกจากตัวเธอเอง มือที่สกปรกจากการเก็บขยะตลอด 15 ปีนี้ ตอนนี้กำมือแน่นเต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น เธอนั่งลงข้างลูกมองฝ้าเพดานที่ร้าว คิดถึงวันที่อดีตเคยทำให้เธออับอายและเจ็บปวด แต่คืนนี้เธอรู้แล้วว่าอดีตคือเชื้อไฟที่จะผลักดันให้เธอลุกขึ้น เธอคิดถึงแผนการเล็กๆในใจว่าจะสร้างชีวิตใหม่ให้ลูก ไม่ว่าจะด้วยการทำงานหนักหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ เธอจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องหิวโหยหรืออดอยากอีก แม้จะไม่มีเงินมากมายแต่ความรักและความตั้งใจจะเพียงพอ เสียงฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องแต่กลับไม่ทำให้หัวใจเธอหวั่น ราวกับทุกหยดฝนเป็นคำย้ำเตือนว่าเธอและลูกยังมีชีวิตอยู่ และชีวิตนี้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หญิงสาวสูดลมหายใจลึกอีกครั้งมองลูกชายที่หลับตาแน่น เธอสัญญากับตัวเองว่าจะยืนหยัดแม้โลกจะโหดร้าย และจะสอนลูกให้รู้ว่าความรักและความพยายามสามารถสร้างความสุขได้แม้ในความมืดมิดที่สุด ฝนตกเบาลงเป็นสายเล็กๆ หญิงสาวลุกขึ้นยืนเดินไปรอบๆตึกร้าง ตัดสินใจว่าจะทำความสะอาดมุมเล็กๆสำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง คืนนี้เป็นคืนที่เธอและลูกชายจะจำไปตลอดชีวิต เพราะนี่คือคืนที่พวกเขาเริ่มต้นจากความมืดมิด และเตรียมสร้างอนาคตที่สดใสด้วยสองมือของตัวเอง หญิงสาวหยิบผ้าห่มเก่าออกมาปูพื้นให้ลูกชายได้นอนสะดวกขึ้น น้ำฝนรั่วเล็กน้อยจากเพดานแต่เธอไม่สนใจ ทุกเสียงหยดน้ำที่กระทบพื้นกลับทำให้หัวใจของเธอสงบ เธอมองลูกชายหลับตาพริ้มอยู่ในความอบอุ่นเพียงเล็กน้อย คิดถึงอดีตที่ผ่านมาทั้งความเจ็บปวดและความอับอาย แต่คืนนี้อดีตไม่ได้มีอำนาจเหนือเธออีกแล้ว มือของเธอสัมผัสพื้นเปียกชื้นน้ำเย็นซึมเข้าผิวแต่หัวใจกลับอบอุ่น เธอเริ่มวางแผนในใจว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตใหม่มีความมั่นคง นึกถึงการหางานใหม่การเรียนรู้สิ่งต่างๆ และการสร้างบ้านเล็กๆให้ลูก แม้จะยากลำบากแต่เธอรู้ว่าทุกความพยายามจะไม่สูญเปล่า เธอเงยหน้ามองเพดานที่ร้าวน้ำฝนหยดลงมาเหมือนประกาศความเป็นจริง ฉันจะทำได้ ฉันจะทำให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เธอพูดเบาๆกับตัวเอง เด็กชายขยับตัวในอ้อมกอดแม่ราวกับรับรู้ถึงความมุ่งมั่นของเธอ หัวใจของหญิงสาวเต็มไปด้วยความรักและความตั้งใจ เสียงฝนค่อยๆลดลงเหลือเพียงเสียงน้ำซึมเบาๆผ่านรอยแตกร้าว บรรยากาศรอบตัวเริ่มสงบแม้ตึกเก่าจะมืดและทรุดโทรมแต่หัวใจแม่กลับสว่างไสวด้วยประกายความหวัง หญิงสาวลุกขึ้นเดินไปรอบๆตึกรวบรวมเศษวัสดุเก่า เพื่อจัดเป็นมุมเล็กๆให้ลูก ร่างกายเหนื่อยล้าแต่จิตใจแข็งแรงและพร้อมต่อสู้ เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงใด นี่คือคืนแรกของชีวิตใหม่ คืนที่ความเจ็บปวดถูกแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน และในหัวใจของเธอมีเพียงความตั้งใจเดียว จะสร้างชีวิตใหม่ให้ลูกชายเติบโตอย่างมีความสุข และไม่ต้องกลัวว่าความรักและความหวังจะสูญหายไปอีกต่อไป เธอยืนมองออกไปนอกหน้าต่างตึกเก่า เมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับอยู่ไกลลิบตา คืนนี้แม้จะยากลำบากและเปียกปอนแต่หัวใจเธอกลับอบอุ่นและชัดเจน เธอรู้แล้วว่าเส้นทางชีวิตใหม่เริ่มต้นจากความมืดนี้เอง และครั้งนี้ไม่มีใครจะมาทำลายเธอหรือเด็กชายได้อีกต่อไป หญิงสาวนั่งลงข้างลูกชายอีกครั้ง มือของเธอยังคงกุมมือเล็กๆแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง เด็กชายหลับสนิทไปแล้วแต่ริมฝีปากของเขายังคงขยับเบาๆเหมือนฝันดี เธอเงยหน้ามองเพดานร้าวเสียงหยดน้ำหยดลงบนพื้นเปียกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หัวใจของเธอรู้สึกสงบ และพร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ เธอค่อยๆลุกขึ้นรวบรวมเศษไม้และกระดาษเก่าเพื่อทำที่นั่งและโต๊ะเล็กๆ แม้จะไม่สะดวกสบายแต่เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างชีวิตใหม่ หญิงสาวเปิดกระเป๋าผ้าที่เหลือเพียงเหรียญไม่กี่บาท แต่สายตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะคืนนี้เธอได้เรียนรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่เงินแต่เป็นความรักและความมุ่งมั่น เธอจ้องมองลูกชายที่นอนหลับและคิดถึงอนาคต เราจะไม่ต้องกลัวใครอีกต่อไป เธอพูดเบาๆกับตัวเอง เสียงหัวใจเธอก้องดังในความเงียบรอบตึก สายฝนที่ซาลงทำให้กลิ่นดินและความชื้นลอยขึ้นมาปนกัน แต่สำหรับหญิงสาวกลิ่นนี้กลับให้ความรู้สึกสดชื่นและเป็นพลัง เธอเริ่มวางแผนในใจว่าจะทำอย่างไรให้ลูกมีชีวิตที่มั่นคง นึกถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การหางานที่สามารถเลี้ยงตัวเองและลูกได้ แม้เส้นทางจะยากลำบากแต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น เสียงฝีเท้าของเด็กชายในความฝันทำให้เธอยิ้มบางๆ เธอรู้ว่าต้องอดทนและเข้มแข็งเพื่ออนาคตของเขา และคืนนี้ในความมืดมิดนี้เธอได้สัญญากับตัวเองอย่างชัดเจน จะไม่หันหลังกลับไปยังอดีตที่โหดร้าย จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความรักและชีวิตของเธออีก หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วเริ่มจัดมุมเล็กๆของบ้านชั่วคราว ทุกชิ้นเศษไม้ทุกผ้าห่มเก่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความพยายาม แม้ร่างกายเธอจะเหนื่อยล้าแต่หัวใจเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง คืนนี้เป็นคืนแรกของชีวิตใหม่ และในใจของหญิงสาวมีเพียงความตั้งใจเดียว จะสร้างอนาคตให้ลูกเติบโตอย่างมั่นคงและมีความสุข แม้โลกทั้งใบจะเคยทอดทิ้งพวกเธอ แต่ครั้งนี้ไม่มีใครจะทำลายชีวิตและความหวังของพวกเธอได้อีก เช้าวันใหม่ส่องแสงผ่านหน้าต่างแตกของตึกร้างละอองฝนยังเกาะบนพื้นและผนังแต่สำหรับหญิงสาวมันไม่ใช่ความชื้นอีกต่อไป เธอมองลูกชายตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าเล็กๆ เด็กชายกระโดดขึ้นจากที่นอนราวกับรู้ว่าชีวิตวันนี้แตกต่างจากทุกวันที่ผ่านมา หญิงสาวหัวเราะเบาๆน้ำตาไหลปนความสุข เธอจับมือเขาเดินออกไปนอกตึก แม้ถนนยังเปียกและเต็มไปด้วยเศษซากเก่าแต่สายตาของแม่ลูกเต็มไปด้วยประกายความหวัง วันนี้เธอรู้แล้วว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่ได้ทำลายเธอ แต่กลับสอนให้เธอเข้มแข็งและกล้าหาญกว่าเดิม สองแม่ลูกเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆ หัวใจเต็มไปด้วยความตั้งใจและความรัก อดีตที่โหดร้ายยังอยู่แต่ไม่สามารถผูกมัดอนาคตของพวกเขาได้อีกต่อไป เธอรู้แล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือความรักความอบอุ่นและความมุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตด้วยสองมือของตัวเอง หญิงสาวกุมมือเด็กชายแน่นอีกครั้ง ทั้งสองมองไปข้างหน้าราวกับโลกทั้งใบเปิดกว้างรอพวกเขาอยู่ และครั้งนี้พวกเขาจะก้าวไปด้วยกัน ไม่มีใครทอดทิ้งพวกเขาอีกแล้ว ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยความหวังความเข้มแข็งและรอยยิ้มที่แท้จริงของแม่ลูกสองคน